สวัสดีค่ะ ปริตาเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะ วันนี้ก่อนเปิดเทอมนะคะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสนะคะ พาน้องพิงพิงมาเที่ยวนครนายก เป็นที่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าปริตาจะ เปลี่ยนที่พักไปเรื่อยเพื่อลองดูสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ก่อนกลับบ้านนะคะ มาแวะทานอาหารที่ ครัวของโรงแรมชลประพฤกษ์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ปริตาเคยมาพักแล้วก็มาแวะทานข้าว 2-3 รอบแล้วแหละ ซึ่งจะมาทดลองใช้สิทธิ์ ไทยเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ มาครั้งที่แล้วเมื่อเสาร์ที่แล้วปริตาก็ใช้สิทธิ์ยังไม่เป็นนะคะ ก็คูปองก็หมด 600 บาทฟรีๆนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยมาถือโอกาสมา ใช้คูปองนะคะเดี๋ยวนะคะ จริงๆบรรยากาศเขาสวยมากๆ คือปริตาชอบความร่มรื่นนะคะ ชอบความร่มรื่นแล้วธรรมชาติ นี่นะคะ โอเค อย่างนี้ดีกว่านะ พอดี น้องๆน้องพิงพิงกับคุณป้าก็ทานข้าวอยู่ข้างใน นะคะ ปริตาก็เลยถือโอกาสมา แบ่งปันมาถ่ายวิดีโอคลิปวิดีโอเพื่อ แบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ปริตาได้ไปอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ มีได้ความรู้แล้วก็เหมือนตื่นเนาะเหมือนตื่นที่แบบว่าเหมือนแต่ก่อนเราจะไม่เข้าใจนะคะคำที่บอกว่า โลกภายในของเราอ่ะมันจะสร้างสรรค์โลกภายนอก ปริตาก็ไม่เข้าใจว่ามันสร้างสรรค์ได้ยังไงในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เราเห็นด้วยตาเปล่านะคะสิ่งต่างๆกับมันกระทำอยู่ข้างนอกแต่คือถ้าสิ่งต่างๆอย่างเช่น เขายกตัวอย่างที่บอกว่า หนังสือเล่มนั้นนะคะเป็นหนังสือเรื่องสมองเงินรหัส ถอดรหัสลับสมองเงินล้านเนาะ เขาพูดถึงว่าอ้าวถ้างั้นค่าไฟฟ้าค่ะซึ่งเราไม่เห็นตัวตนนะคะเราไม่เห็นตัวของแบบรูปของ ไฟฟ้าแต่ว่าเวลาเราเปิดเราเสียบปลั๊กเนาะเสียบปลั๊ก สมมุติว่าพัดลมเราเสียบปลั๊กพัดลมแล้วพัดลมมันก็ทำงานก็หมุนเราก็ความรู้สึกว่าเย็นนะคะเพราะว่าไฟฟ้ามันผ่านกระแสมาหรืออินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณWi-Fi มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆนะคะที่เป็นว่ามันมาได้ยังไงอะ ปริตาก็งงๆแบบยังงงเลยว่ามันมาได้ยังไงคือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะสำหรับ ตัวปริตาเองอะ ทำให้แบบ โอ้โฮทุกสิ่งทุกอย่างในโอ๊ยร้อนนะคะก็เลยแบบ <laughs> เลยปัดผมตลอดอะนะคะ จะได้แบบ ไม่เกะกะเนาะผมจะได้ไม่เกะกะ นะคะ ก็ทำให้แบบว่าคือสิ่งต่างๆคนที่สร้างสรรค์นะคะไม่ว่ากระแสไฟฟ้าไม่ว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi อะไรก็ตามมันเกิดมาจาก ข้างในของมนุษย์ก็คือ1ความคิด ใช่ไหมคะความคิดว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างคนที่คิดพวกเรื่องไฟฟ้ามาเรื่อง เทคโนโลยีมาเนาะ เรื่องอินเทอร์เน็ต Wi-Fi อะไรก็ตามนะคะ มันเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งข้างในค่ะ นะถ้าไม่มีแบบ มือ ถ้าไม่มีคนที่คิดมาถ้าเขาไม่ใช้แบบ ภายในเขาเนาะภายในก็คือความคิดความรู้สึกอารมณ์และจิตใจนะคะที่คิดออกมาแล้วแปลงสภาพออกมาเป็นวัตถุทำให้เราแบบได้ใช้บริการนะคะเช่นมือถือเนี่ยคนเขาก็เริ่มต้นจากความคิดก่อนความคิดแล้วก็ลงมือสู่การกระทำนะคะกลายมาเป็นมือถือที่เราสามารถไปที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ในกระเป๋าเราอยู่ในกระเป๋ากางเกงเราอยู่ในห้องน้ำหรือว่าอยู่ที่ไหน ในป่าในเขาตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันทั่วถึงแล้วอ่ะมันก็เลยแบบ มัน Amazing มากมันมหัศจรรย์มากนะคะความ เลยทำให้ปริตาเข้าใจว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองที่เขาบอกว่าโลกภายใน สร้างสรรค์โลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกนะคะคือถ้าเราอยากเปลี่ยนอะไรอ่ะเราเริ่มจาก ภายในเราก่อนนะคะถ้าไม่เปลี่ยนจากภายในเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนอะไรเพื่อให้ตัวเองดูดีเพื่อให้ตัวเองมีความสุขขึ้นแต่ภายในตัวเองยังเหมือนเดิมยังคิดเหมือนเดิมยังอารมณ์เหมือนเดิมนะคะอารมณ์โมโหอารมณ์ร้ายอารมณ์อะไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้นยิ่งอารมณ์อะค่ะยิ่งเป็นตัวหลักที่จะทำให้ เราไม่ได้รับผลสิ่งที่ดีตามที่เราปรารถนานะคะ บางทีปริตากำลังจ้องอยู่จ้องรูที่กล้องเพราะว่าบางครั้งอะปริตาก็ไม่ได้ ดูหน้าตัวเองเวลาบันทึก คลิปอะ เขาเรียกว่าต้องดูกล้องเนาะวิธีการเนี่ยปริตาก็กำลังสร้างสรรค์ตัวเองกำลังฝึกหัดตัวเองนะคะ สิ่งที่อยู่ในจิตใจ สิ่งที่อยู่ในความคิดของเราอะกลับกลายออกมาเป็นสร้างสรรค์นะคะสร้างสรรค์สิ่งที่ออกมาเป็นคำพูดนะคะแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆได้เนี่ยเพราะว่าความคิดของเรานะคะความคิดแล้วก็ฝึกพูดนะคะฝึกพูดฝึกแบ่งปันแล้วก็สู่ออกการลงมือการกระทำเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะปริตาขอแบ่งปันเท่านี้โลกภายในของฉันสร้างสรรค์โลกภายนอก ปริตาเข้าใจในคำคำนี้แล้วแล้วก็ขอแบ่งปันต่อเพื่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จากข้างนอกนะคะถึงแม้ว่าอาหารการกินอะไรก็ตามที่ทำให้บำรุงร่างกายเราแต่สิ่งภายในอ่ะมันสำคัญกว่าก็คือความคิดของเราเป็นยังไงนะคะดีหรือลบหรือบวกหรือลบหรือดีหรือร้ายยังไงสู่ลงอารมณ์นะคะ อารมณ์ดีหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์มีความสุขข้างในอ่ะ ข้างนอกมันก็จะแสดงออกมาสู่ข้างนอกมันก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาก็จะ ดูอิ่มเอิบเนาะมีวันหนึ่งปริตาความรู้สึกว่ากำลังคิดอะไรเพลินๆซึ่งคิดเป็นแบบ คิดกำลังเครียดๆอะค่ะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าหน้าตาตอนนั้นตัวเองเป็นยังไงพอดีเพื่อนเข้ามาในห้องทำงานนะคะเพื่อนก็เลยบอกว่าทำไมดูเครียดจังมีอะไรหรือเปล่าบอกเอ๊ะเครียดเหรอบอกใช่ก็ดูหน้าตาแค่ ดูตามันก็ทะมึงอะดูตามันก็แบบเป็นคนที่เหมือนกำลังเครียดเหมือนกำลังใจลอยเหมือนกำลังอะไรบางอย่างซึ่งแบบแล้วก็ออกทางหน้าตาเนาะบางทีเราไม่รู้ตัวนะคะเราไม่รู้ตัวแต่ข้างในอะเราคิดแล้วแหละว่าอย่างงู้นอย่างนี้อยู่ในใจเราซึ่งเป็นความเครียดเป็นความที่ไม่เป็นสุขอยู่ข้างในแต่ว่ามันก็แสดงออกมา สู่ภายนอกนะคะโอเค บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ แวะเข้ามาชมนะคะ บ๊ายบายขอบคุณสุขสันต์วันอาทิตย์จิตแจ่มใสนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ